ไป ปิดไฟทำไม ไม่ร้อน ยังไม่ปิด นั่นแหละ แล้วหลงแล้ว
นะก็ ขอแสดงความนับถือ พระครูใบฎีกาอนันต์เขมนันโท ตลอดถึง คณะสงฆ์ วัดห้วยตะแกละ แล้วก็ขอ ความเจริญธรรมจงมีแก่ญาติโยม ที่ได้มา ทำกิจวัตร ของความเป็นชาวพุทธ โดยการมา มาวัดนะมาวัด มาวัดมาวัดจิตวัดใจ แล้วก็ มาทำให้เป็นกิจวัตร เพื่อต้องการที่จะออกจากวัฏฏะ ซึ่งการออกจากวัฏฏะนั้นก็เป็น เรื่องในอนาคต นะก็แล้วแต่ว่าเมื่อไรอย่างไร ตามที่ตามที่เราได้ ตั้งใจไว้ว่าเวลาเราทำบุญนะนิพพานปัจจโยโหตุ ว่าจงเป็นปัจจัยเพื่อพระนิพพาน ฉะนั้นในการที่เรามาวัด มาวัดจิตวัดใจ มาทำเป็นกิจวัตร นะเพื่อออกจากวัฏฏะ ก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของชาวพุทธ นะ ในส่วนตรงนี้ก็ขออนุโมทนา ก็มองเห็นรู้สึกเก่าๆอยู่เหมือนกันที่เคยเข้าค่ายที่ท่าโล นะก็มาส่งต่อ จากที่นี่ ฉะนั้นวันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีโยมที่ได้มาพบกับ ญาติโยม ที่นี่ทราบข่าวมานานแล้ว นะดูจากเฟซ ของท่านอาจารย์หน่อยได้โพสต์อยู่บ่อยๆว่าคณะญาติโยมชาวห้วยตะแกะ มาไหว้พระสวดมนต์ที่วัดทุกเย็นทุกเย็นนะ มากัน มีความศรัทธามีความตั้งจิตตั้งใจมากัน ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจอนุโมทนาอยู่ แล้วก็มากันอย่างเงียบๆด้วยนะ เมื่อกี้ก็นั่งคุยที่กุฏิ ไอ้เราก็นึกในใจว่าเดี๋ยวคงจะมีมอเตอร์ไซค์มารถมาปื้นป้านปื้นป้านเงียบเงียบ นะอาตมาก็คุยไปคุยมา ท่านอาจารย์หน่อยบอกได้เวลาแล้ว เอ๊ะ ยังคิดว่าโยมจะมีเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น พอเดินพ้นศาลาหลังนั้นมาโอ้โหนั่งรอกันเต็มนั่งรอกันเงียบเงียบ <laughs> มากันเงียบเงียบนะ ก็ เรียกว่ามาด้วยใจ ตั้งจิตตั้งใจมากัน ตรงนี้ทำให้อาตมานึกถึงตอนที่ไป เที่ยวที่ชัยภูมิโยม คือเพื่อนๆท่านพาไปกราบ ครูบาอาจารย์ของท่านที่เป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ แล้วก็ พามาหาศิษย์รุ่นพี่ ที่โคราช คือวัดกลางดง อำเภอปากช่องจังหวัดโคราช เพราะมาเข้าไปในวัดประมาณนี้โยมเห็นคนโยมกำลังนั่งกำลัง กำลังนั่งสมาธิเดินจงกรมกันเต็มศาลาเลย นะก็ถามท่านท่านก็บอกว่าเนี่ยโยมที่นี่เขาจะมาทำวัดเย็นทุกวัน นะทุกวันทุกวันแล้วเขาก็ ทำวัดเสร็จเขาก็นั่งสมาธิเดินจงกรมกัน นะทุกวันเลย เนี่ยก็คือ เป็นเป็นสิ่งที่เรามีโอกาสได้จัดเวลาให้กับตัวเอง และถ้าหากว่าพร้อมนะ โดยเฉพาะญาติโยมแถว รอบๆเนี่ยก็คงจะพร้อมนะพร้อมที่จะมา ทำบุญโดยการไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมในยามเย็นได้ ซึ่งทางแก่งกระจานเองเนี่ยยังไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นรีสอร์ท เป็นมันจะเป็นสังคมประมาณว่าจะเมืองแล้วนะโยม นะ ทีนี้เวลาจัดบวชชีพราหมณ์อะไรเนี่ยก็ มากัน มามาไปไป แต่ว่าโยมรักษาอุโบสถศีลก็ประมาณยี่สิบสาม นะทุกวันพระยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดประมาณนั้น แต่ถ้าหากว่าอย่างเนี้ยมันมาสังคม อย่างเงี้ยเราก็มีเวลาที่จะไปวัดนะ นัดกันก็เรียกว่าเป็นการ เป็นการถ้าเป็นการรักษาอุโบสถ ก็เป็นรักษาอุโบสถแบบ ปฏิหาริยอุโบสถอะไรประมาณนั้นก็คือไปทุกวันพระ หรือว่าก่อน ก่อนวันพระกลางวันวันพระแล้วก็หลังวันพระอะไรประมาณนั้นแต่ว่านี่มากันทุกเย็นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอยู่ ฉะนั้นวันนี้ อาตมาก็ได้มีโอกาสมาพบกับญาติโยมซึ่งท่านอาจารย์หน่อยนิมนต์อาตมาก่อนหน้านี้และตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้อาตมาบอกว่าต้องไปอบรมพยาบาลที่กรุงเทพในช่วงวันพระที่แล้วก็มีกิจกรรมที่วัด ฉะนั้นการที่เราได้มา มาทำบุญ โดยการไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมเนี่ยถือเป็นบุญ เป็นบุญที่เหนือขึ้นไป จากทาน เป็นบุญที่สำคัญอยู่เป็นบุญที่ชาวพุทธโดยทั่วไปเนี่ยจะไปกันไม่ค่อยถึง บุญในเรื่องของภาวนา สมาธิหรือปัญญา เราจะไปกันไม่ค่อยถึง ส่วนมากจะชอบทำทานกัน ทำบุญทำทานกัน ฉะนั้นในการที่เรามีโอกาสไปไหว้พระไปสวดมนต์เนี่ยเป็นการทำสมาธิเป็นภาวนา ถือว่าเราต้องมีศรัทธาอยู่ ฉะนั้นเรื่องที่จะพูดกันในวันนี้เนี่ยจะพูดเรื่องของคำว่าศรัทธา นะคำว่าศรัทธาซึ่งก็เป็นการเติมเต็ม ญาติโยมที่มาว่าเออเราศรัทธานะ เราจึงมานะเพราะว่าการที่เราจะมาบ่อยๆทุกเย็นทุกเย็นทุกเย็นเนี่ย นะก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยากเหมือนกัน นะตอนนี้ถามนิดนึงว่าใครมาตั้งแต่อาจารย์หน่อยจัดเนี่ยไม่ขาดเลยโยมยกมือกันสิไม่ขาดเลย ไม่ขาดเลยว่าหนึ่งคน ไม่ขาดเลย นะ ใครขาดประมาณสักสองครั้งหรือสามครั้งยกมืออ่ามีนะมีอยู่ นะ อ่ามีขาดอยู่ แต่ก็ขาดน้อยนะมีใครขาดเจ็ดวันไหม <laughs> ขาดหนึ่งสัปดาห์เลย อ่ามี หนูขาด นั่นแสดงว่าเราก็ขาดกันไม่เท่าไหร่นะ อ่าเหมือนกับคนบางคนเนี่ยเวลาก่อนนอนเนี่ยต้องกราบพระไหว้พระถ้าไม่กราบพระไหว้พระมันมันมันขาดอะไรไปอย่าง มันนอนไม่ค่อยหลับนะหมายว่ามัน มันมีความรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอย่างเพราะว่าเราทำเป็น นิสัย ท่านกล่าวว่าว่าทำอะไรก็ตามแต่ซ้ำๆกันเนี่ยเกินเจ็ดวันมันจะกลายเป็นนิสัย โยมลองดูก็แล้วกันนะทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆวันเดียวเวลาเดียวอะไรเงี้ยเรื่องเดียวกันซ้ำๆสักเจ็ดวันเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยแล้วเหมือนคนสูบบุหรี่ คนที่กินเหล้าอะไรเงี้ยถ้าทำซ้ำๆกันเนี่ยเกินเจ็ดวันมันจะกลายเป็นนิสัย คือจะเริ่มติดจะเริ่มติดแล้ว นี่ถ้าหากว่าเราถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ถ้าสิ่งที่ไม่ดีถ้าหากว่าเรามีอะไรตัวแปรมาเบี่ยงเบนมันก็จะหยุด แล้วก็จะอาจจะวนกลับมาอีกมันจะมีวงรอบวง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 รอบของมันอยู่ ทั้งสิ่งดีก็สิ่งไม่ดีเพียงแต่ว่าถ้าหากเป็นสิ่งที่ไม่ดีเรารู้มีปัญญารู้ว่าพยายามตัดตัดตัดวงอาจจะมาไม่ครบอาจจะมาไม่ครบอาจจะห่างไปห่างไปแต่ถ้าเป็นความดีเราเห็นว่าเออเป็นสิ่งที่ดีนะเราก็พยายามที่จะช่วยมันให้มันวงกลับมาให้มันถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น จากนิสัยก็จะไปกลายเป็นอุปนิสัย มันก็จะนานขึ้นอ่า อุปนิสัยก็จะกลายเป็นวาสนาติดตัว เหมือนโยมที่เคยรักษาอุโบสถศีลเนี่ย พอถึงวันพระต้องไป ไม่ไปไม่ได้ นะถ้าเพราะว่ารักษามาตั้งแต่ตั้งแต่วัยกลางคนจนกระทั่งเข้าสู่วัยชรามีโยมอยู่คนที่เขากิ้งแกต้องไปทุกวันพระแกต้องไปตอนหลังนี่ไม่มีลูกหลานไปส่ง นะแกก็ไปไม่ได้ นี่พอตอนเขาทำวัดเย็นกันทีละครั้งเง่งเง่งเง่งโอ้โหมันกระชากใจ ต้องไป ต้องไปแกก็เสือกกระสนไปจนได้โยม นะไปที่วัดไปทำบุญเอออาตมาได้ยินโยมเขาเล่าให้ฟังเออเนี่ยก็คือว่า ทำจนกระทั่งเป็นอุปนิสัยเป็นวาสนาเป็นสิ่งที่มันขาดไม่ได้ คำว่าขาดไม่ได้ตรงนี้ไม่ใช่ยาเสพติดแต่ว่าปัญญาบอกว่า เวลามันเหลือน้อยแล้ว นะต้องเติมเต็มต้องเร่งด่วนต้องให้เต็มที่อะไรประมาณนั้น ก็เลยทำมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นการที่เราจะทำทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ย เราก็ต้องมีศรัทธาอยู่ เนี่ยนะอย่างที่พาโยมออกมาจากบ้านพาชีวิตพาร่างกายมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยถ้าไม่มีศรัทธาเราไม่มานะเพราะว่าเรามีศรัทธาจึง ถูกกระชากรากชีวิตของเราออกมาจากบ้านออกมาจากครัว มาวัด เพราะว่าเรามีศรัทธานั่นเองเราจึงมา ศรัทธาเป็นเป็นเรื่องสำคัญโยมสำหรับคนนับถือศาสนาเนี่ยศรัทธาเป็นเงื่อนต้น ที่จะทำอะไรอะไรก็แล้วแต่ต้องเริ่มต้นด้วยศรัทธา และศรัทธาก็เป็นพลังส่งเราไปไปจนกระทั่งถึงยอด พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้บอกว่าสัทธายะตารติโอคัง สัทธายะตารติโอคังจะข้ามพ้นห้วงน้ำได้เพราะศรัทธา ห้วงน้ำ เขาเรียกว่าโอคะนะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของกามเรื่องของภพเรื่องของวิภวะตัณหาอะไรก็แล้วแต่จะข้ามได้เนี่ย เพราะว่าศรัทธา จึงข้ามได้ถ้าไม่มีศรัทธาข้ามไม่ได้ จะทำอะไรอะไรก็ตามแต่เราก็ต้องมีศรัทธาศรัทธานี่แปลว่าความเชื่อโยม แปลว่าความเชื่อ อย่างที่โยมมาที่นี่เราก็เชื่อว่าการมาไหว้พระสวดมนต์มันเป็นสิ่งที่ดีนะ นะมันเป็นความเชื่อโยมความเชื่อเราก็มา บางครั้งความเชื่ออาจจะปัญญายังไม่ค่อยไม่ค่อยมีก่อนแต่ว่าเราเชื่อไปก่อน นะบางสิ่งบางอย่างท่านบอกว่าเชื่อดีกว่าไม่เชื่อโยมเช่นว่าเชื่อ เอ่อเรื่องของนรกสวรรค์เรื่องของชาตินี้ชาติหน้าอย่างเงี้ย ท่านบอกว่าเชื่อไว้ก่อน ดีกว่าไม่เชื่อ เพราะว่าเชื่อแล้วทำให้เรา ละชั่วทำความดี แต่ถ้าหากว่าเราไม่เชื่อมันจะกลายเป็นอุเฉททิฏฐินะและทำให้เราทำอะไรที่มันไม่ดีได้ ถ้าหากว่าคน มีความเชื่อว่าขาดศูนย์ตายแล้วก็จบกันอย่างเงี้ยเขาสามารถทำอะไรก็ได้ เขาสามารถทำอะไรก็ได้ จะผิดศีลข้อไหนอย่างไรจะคอร์รัปชันคดโกงจะกินสินบาทค่าสินบนจะทำอะไรอะไรเพื่อให้ตัวเองนั้นมีความสุขมีความสบายในปัจจุบันเนี่ย ได้ทุกอย่าง เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าตายแล้วก็จบกันซึ่งคนหลายคนคิดอย่างนี้ คนที่เป็นวัตถุนิยมคิดอย่างนี้ นะก็เลยมีความเชื่ออย่างนี้กัน แต่ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อว่าตายแล้วมันยังไม่จบนะ มันยังไม่จบ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของวัฏฏะเท่านั้นเองตายแล้วต้องไปรับใช้กรรมในภพต่อๆไปมันไม่จบ นะเราก็เชื่อไว้ก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยในพระไตรปิฎกพระเจ้าตรัสไว้เป็นอเนกปริยาย เกี่ยวเรื่องของภพภูมิเกี่ยวเรื่องของนรกสวรรค์นี่ตรัสไว้เยอะอยู่ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเรายังมองไม่เห็นเนี่ยเราต้องก็เชื่อไว้ก่อน เหมือนโยมออกไปนอกศาลาเนี่ยโยม ไปมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ย โยมก็จะเห็นดาว นะก็จะเห็นดาวแต่ว่าบางครั้งอาจจะเห็นไม่ทั้งหมดเพราะว่าตอนตอนที่อาตมาเข้ามาเนี่ย มีเมฆอยู่ เราก็จะเห็นดาวแต่ถ้าหากว่าโยมไปมอง ตอนกลางวันโยมเห็นไหม โยมก็ไม่เห็น เราก็ไม่เห็นดาวโยมถามว่าดาวมีไหมมี เหมือนบางคนเนี่ยอาตมาก็เวลาอาตมาไปอบรมนักเรียนที่โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูลถามตรงเนี้ยว่า เธอเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไหม บอกไม่เชื่อครับทำไมอ่ะมองไม่เห็น อ่ะเธอออกไปนอกห้องสิ แล้วมองไปบนท้องฟ้า เห็นดาวไหมไม่เห็นครับแล้วดาวมีไหมมีครับอ้าวก็เธอมองไม่เห็นทำไมเชื่อว่ามีก็ เขาคือเวลากลางคืนดูก็เห็นนะครับ นะแต่กลางวันเรามองไม่เห็น เพราะอะไรเพราะว่าศักยภาพในการมองของเรามันไม่มีกลางวันแสงมันบดบังบ้างอะไรบ้างสายตาเรา มองไม่เห็นบ้างต้องใช้กล้องโทรทัศน์ส่องไป นะจึงจะเห็นอะไรประมาณนั้นคือเรายังไม่มีศักยภาพที่จะเห็นไม่พร้อมที่จะเห็น มันก็เลยไม่เห็นแต่ถามว่ามีไหมมีเหมือนกับเรื่องนรกสวรรค์ภพชาติหน้าก็เหมือนกัน เรามองไม่เห็นเพราะว่าปัญญาเราเพียงแค่นี้นะ ชาติที่แล้วเราก็ จำไม่ได้ เพราะว่าสติปัญญาเราแค่นี้ความจำเรามันสั้นอยู่ <laughs> ความจำสั้น วันนี้วันวันนี้วันวันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์โยมจำได้ไหมว่าวันวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยตอนกลางวันโยมกินข้าวกับอะไร จำได้ไหม จำได้ไหม เราก็จำไม่ได้ใช่ไหมเว้นแต่ว่าเรา กินข้าวประจำเดิมๆอย่างนั้นอาจจะจำได้นะแต่ปกติทั่วไปเราจะจำไม่ได้ จำไม่ได้เพราะว่าความจำของเรามันสั้น นะความจำของเรามันสั้น แต่ว่ามันเราก็กินมาแล้วนะเรากินข้าวมาแล้วในวันเสาร์ที่แล้ว ฉะนั้นที่อาตมาพูดตรงนี้คือว่าเชื่อดีกว่าไม่เชื่อ นะแต่ว่าสำหรับคนที่ ยังไม่เชื่อนะเชื่อดีกว่าไม่เชื่อเรื่องของนรกสวรรค์เรื่องของภพภูมิต่างๆเหล่านี้แหละคือสิ่งที่เราต้องเชื่อ ฉะนั้นคำว่าศรัทธาเนี่ยแปลว่าความเชื่อ ศรัทธาความเชื่อเนี่ย ท่านบอกว่า มีลักษณะผ่องใสแล้วก็ แล่นไปนะโยมนะศรัทธาเนี่ย มีลักษณะผ่องใสแล้วก็แล่นไป เพราะว่าถ้าเราเกิดศรัทธาขึ้นมาเนี่ย เราก็ สามารถกำลาบกาม ความพยาบาทอะไรต่างๆได้คือมันผ่องใสมันบริสุทธิ์ นะถ้าหากว่าเรามีความศรัทธาในพระรัตนตรัยศรัทธาในบุญกุศลอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้เราสามารถที่จะ กำลาบกดนิวรณ์หรือว่าอะไรที่มันไม่ดีที่เป็นกิเลสไฟต่ำได้มันจะพุ่งขึ้นมาผ่องใส ขึ้นมา นั่นแหละ ฉะนั้นความผ่องใสที่นี้ท่านอุปมาอุปมาว่าไงอุปมาว่าเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย นะพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยพาจตุรงค์เสนา ข้ามแม่น้ำใหญ่ นะข้ามแม่น้ำเพราะว่าพระเจ้าจักรพรรดิจะมีทหารเยอะ พาข้ามแม่น้ำอยู่ทั้งม้าทั้งช้างทั้งอะไรต่างๆแม่น้ำขุ่นไปหมดเลย ขุ่นไปหมดเลยพระราชาพระเจ้าจักรพรรดิข้ามน้ำได้ไปถึงฝั่งนู้นนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ แล้วก็บอกอามาตย์บอกว่า ฉันต้องการกินน้ำฉันต้องการดื่มน้ำในแม่น้ำเนี่ย ก็น้ำมันขุ่นน่ะทำไงอ่ะ อามาตย์ผู้ฉลาดก็เลยเอาแก้วมณีของพระราชาเอาไปจุ่มในแม่น้ำพอจุ่มปุ๊บด้วยความวิเศษของแก้วมณีของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ทำให้น้ำที่มันขุ่นเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าม้าช้างคนผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย มัน พอโดนแก้วมณีจุ่มไปปุ๊บเนี่ย ใสเลย ใสทันทีเลยตักน้ำให้พระราชาเสวยนี่คือลักษณะของศรัทธา นะ มันจะผ่องใสมันสามารถกำลาบกิเลสต่างๆเมื่อเอาแก้วของของแก้วมณีของพระราชาจุ่มลงไปปุ๊บเนี่ยของพระเจ้าจักรพรรดิจุ่มปุ๊บเนี่ยพวกความขุ่นพวกผงพวกจอกแหนมันหลบหายหมดเลย มันจะน้ำก็ใสปิ้ง เนี่ย นี่ลักษณะศรัทธา ฉะนั้นเมื่อเรามีความศรัทธาในอะไรอะไรมันจะลักษณะผ่องใส นะมันจะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่บางครั้งศรัทธาที่ไม่มีปัญญาแม้จะผ่องใสมันก็มีพลังเหมือนกันนะทำให้มีพลัง เขาเล่าให้ฟังว่า มีวัยรุ่นไม่ใช่ไปก็โตๆแล้วแหละสองหมู่บ้านมันไม่ถูกกันทะเลาะกัน นะทะเลาะกัน ทีนี้ วันหนึ่ง นัดมาเจอกันที่กลางทุ่งเดินหงายๆนัดพวกมาตีกันที่กลางทุ่ง มาเจอกัน ทีนี้ไอ้คนหนึ่งนั้นมันมีพระดี พระรอด นะ ก็เลยเอาพระรอดโอมอ่านคาถาพระรอดยัดใส่ปาก แล้วก็เข้าไปรวมรันพันตูต่อยเตะถีบรันอยู่นัวเนียหมดในกลางทุ่งนาท่ามกลางแสงจันทร์ นะต่อยมาต่อยไปเตะมาเตะไปพวกต่อยที่ปลายคางป้าบ พระรอดกระเด็น <laughs> พระรอดกระเด็น ใจไม่อยู่กับเนื้อตัวแล้วพระรอดกระเด็น ไม่ต่อยกับใครไม่มีอารมณ์ต่อยกับใครแล้วก้มควานหาพระรอดไปไหนวะ ควานหาพระรอดใหญ่เลย ควานไปควานมาไปจับได้เขียดตัวหนึ่งโยมยัดใส่ปากนึกว่าพระรอดปุ๊บยัดใส่ปาก ไอ้เขียดมันโดนยัดใส่ปากเป็นไงมันก็ดิ้นเนี่ยมันขาดอากาศหายใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยพระรอดขังแล้วพระรอดขังแล้ว เท่านั้นแหละโอ้โห พลังมาจากไหนก็ไม่รู้นะก็เรียกว่าถ้าเป็นหนังจีนก็พลังภายในขึ้นมาจากกระเบนเหน็บจากจุดตั้งชันขึ้นปรื๊ดขึ้นมาเท่านั้นแหละโอ้โหมีพลังเหมือนกับว่า เสกหัวใจหนุมานนะนะ ไม่สนใจไม่กลัวใครแล้วมีดเบิดดาบเดิมไม่กลัวแล้วตรุยเตะตอบต่อย โอ้โหพระรอดตุ้ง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 อยู่ในปากดิ้นอยู่ในปากดิ้นตุ้งตุ้งอันนี้มีพลังเต็มที่เลยโอ้โห แต่จนกระทั่งพวกนี้ก็เจอหมด นะก็มานั่งรวมกลุ่มกันโอ้โหเนี่ยชนะได้เนี่ยพวกข้าเนี่ยข้ามีพระดีเนี่ยไม่มีไม่มีใครต่อสู้ได้เลย แกก็ขายพระออกมา บอกขายพระไปไงพระนี่หมดอากาศหายใจ นอนแผ่หลา หมดอากาศหายใจแย่เลย เออนี่ก็เรียกว่าไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าเหมือนกับพระมันขึ้นนะเชื่อศรัทธา มันทำให้มีพลังมีลักษณะผ่องใส นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าศรัทธาความเชื่อ ประการที่สองเนี่ยศรัทธานี่แปลว่าหมายถึงว่ามีลักษณะแล่นไป แล่นไป คือมันมีพลังมันไปเร็วมันแล่นไป ในความหมายแล่นไปนี่คืออะไรมันก็บอกว่า เออ เราฟังว่าครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ได้ปฏิบัติธรรมแล้วนะมีตาทิพย์ เห็นวิญญาณได้องค์นั้นเห็นสวรรค์ได้องค์นั้นปฏิบัติธรรมแล้วตัดกิเลสข้อนั้นข้อนี้ได้เนี่ยโอ้เราฟังเรื่องราวของท่านเราเป็นไง ศรัทธามาเต็มที่เลยอยากจะทำอย่างท่าน สมัยอาตมาเป็นสามเณรเนี่ย อ่านหนังสือโลกทิพย์ใครเคยอ่านไหมเคยอ่านป่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้ง โลกทิพย์โลกลี้ลับโอ้ยอาตมาอ่านแล้วชอบ นะอ่านแล้วศึกษาปฏิปทาของครูบาอาจารย์ตั้งแต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่ปานบ้างเขาเขียนศรัทธา มีอาจารย์อยู่คนหนึ่งเขียนลงในหนังสือถวันไอ้หนังสือขวัญเรียนอะ ถวันอาจารย์ถวันอาจารย์อุป อาจารย์ปฐมเรียนเมฆ แกบอกว่าแก มีกงจักรอยู่ที่มือเนี่ยนะแกใช้กงจักรในการรักษาโรค อาตมาถึงขนาดเขียนจดหมายไปหาโยมบอกโยมเป็นโยมนะบอกโยมอาตมาอยากจะเรียนบ้างโยม มีวิชาที่มีกงจักรในมือ แกก็ตอบมาว่าเออเนนเรียนเรียนให้จบแล้วทำเอกก่อนเถอะ <laughs> แล้วก็ไปเรียน โยมชื่อโยมปฐมเรียนเมฆถ้าใครเคยอ่านหนังสือขวัญเรือนเก่าๆที่เขียนเรื่องโลกลี้ลับนะต่อมาเขาออกมาเป็นหนังสือเล่มเฉพาะเลยโลกลี้ลับโลกทิพย์อะไรเงี้ยคือเมื่อเราศึกษาปฏิปทาของครูบาอาจารย์แล้วโอ้โหอยากปฏิบัติ นะโดยเฉพาะแต่ก่อนเนี่ยมโนมยิทธิเนี่ยโอ้โหชอบมากเลย นะฝึกถอดจิต ลองฝึกดูก็ยังไม่ได้ไม่มีครูบาอาจารย์คือต้องไปที่วัดท่าซุงไปเรียนวิชามโนมยิทธิแต่ว่าตอนนั้นไม่มีโอกาสได้ไปสักทีเป็นเนนไปไหนไม่มีปัจจัย ก็ไม่ได้ไป จนกระทั่งต่อมาออกแล้วก็เที่ยวตลอนไปตลอนมาไปเจออาจารย์องค์หนึ่งที่ถ้ำวัวสุญญตาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนท่านเคยท่านเป็นอาจารย์สอนมโนมยิทธิบอกหลวงพี่สอนหน่อยสิแกก็พาเข้าถ้ำเลยพานั่ง <coughs> แล้วก็นั่งเพ่ง นั่งเพ่งพระพุทธรูป พอเพ่งพุทธรูปได้ดีบอกเอ้าเนนพร้อมนะส่งจิตขึ้นไปดาวดึงส์ก่อนปื๊ดขึ้นไปดาวดึงส์ ขึ้นไปดาวดึงส์ ไปกราบพระเกศแก้วจุฬามณีก่อนเราก็เห็นตามนั้นนะ มันเห็นแบบฝันนะ ปื๊ดขึ้นไป แล้วก็อ้าวเห็นไหมพอประกาศแก้พระพระเกศแก้วจุฬามณีและด้านซ้ายเห็นไหมเป็นกุฏิกุฏินั่นลดหลั่นกันไปนั่นน่ะ นั่นเป็นกุฏิของพระสารีบุตรอ่าไปหาพระสารีบุตรซิอ่าไปหารับบาตรจากท่านอุปถากท่านอะไรเงี้ย แล้วก็ไปตามนั้นเลย <coughs> นั่งสองชั่วโมง ทีนี้ พอมันออกมาจากสมาธิเราเรียนนักธรรมชั้นเอกมาอยู่แล้วก็ พระเกศแก้วจุฬามณีเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีพระสารีบุตรอยู่ได้อย่างไร พระสารีบุตรที่อยู่ในพระนิพพาน เอ๊ะพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะมาอยู่ที่ดาวดึงส์ได้อย่างไง งงอยู่ก็เลยคิดว่าเออมันค้านกับหลักปริยัติที่เราเรียนมาก็เลยเลิกหยุด นะเป็นการจูงจิตอย่างหนึ่ง นะก็เลยเลิกปฏิบัติในเรื่องมโนมโนมยิทธินะแต่ว่านั่นแหละก็คือกำลังพูดถึงว่า เมื่อเราได้ศึกษาปฏิปทาของครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยก็ทำให้เรา อยากที่จะปฏิบัติอย่างนั้นอยู่นี่เขาเรียกว่ามีลักษณะแล่นไป เขาบอกว่าอะไรเมื่อก่อนฝนตกนะฝนตกหาใหญ่เลยน้ำก็ไหล มาไหลจากภูเขาลงมาตามมา ลงมาข้างล่างเป็นลำธารเวลาหารทานต่างๆก็ตามแต่ ทีนี้มันมันก็ทำให้แม่น้ำมันมีน้ำเต็ม คนทั้งหลายจะข้ามน้ำไปเนี่ย เอ๊ะมันนั่งอยู่ริมฝั่งฉันจะไปดีไหม เพราะว่าไม่รู้ใต้น้ำมันจะมีอะไรบ้างนะมันขุ่นนะ ก็นั่ง จะข้ามไปดีไหม มันต้องไปด้วยสิจะข้ามไปดีไหมก็นั่งลั่งนั่งลังเลรีรออยู่นั่นน่ะก็มีบุรุษหนุ่มคนหนึ่งโยม มีลักษณะเข้มแข็งธรรมะทแมงมาถึงก็ ถกกระเมนเลยโจงกระเบนถกกระเมนเลยโดดน้ำตุ้ม มาตามข้าพเจ้ามาไปได้ตอนนี้ ก็ว่ายไปเลย ว่ายไปจนกระทั่งไปถึงขึ้นฝั่งนู้นได้สบายเลยเออมันไปได้นี่ว่าเราไปด้วยก็ไปกัน เนี่ย เพราะว่ามีลักษณะแล่นไปเพราะเห็นว่า เออบุรุษหนุ่มคนนี้เขาไปได้ครั้งแรกไม่กล้าไปนะ เห็นเขาไปได้ฉันก็ไปได้นี่ว่าไปได้เรียกแล่นไปนี่คือศรัทธาอยู่ ถ้าเราศึกษาปฏิปทาของครูบาอาจารย์คนนั้นคนนี้ว่าท่านปฏิบัติแล้วบรรลุธรรมหรือว่าท่านมีญาณอะไรอย่างไรเนี่ยเขาเรียกว่าอุตริมนุสธรรมเนี่ยมันมีอยู่นะ คำว่าอุตริมนุสธรรมนี่แปลว่าธรรมอันยิ่งของมนุษย์นะที่ไม่มีในที่มนุษย์ทั่วไปไม่มี ถ้าเป็นพระไม่มีแล้วไปบอกว่ามีขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาบัตินะ เหมือนเป็นอาบัติ แต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่มีมันมีได้อยู่ เพียงแต่ว่ามันไม่สาธารณะเท่านั้นเองนะต้องปฏิบัติต้องเจริญที่จะมีได้ ฉะนั้นเมื่อเราได้ศึกษาจากครูบาอาจารย์ อย่างที่อาตมาไป ไปอยู่ที่เกาะสมุยพรรษาเนี่ยไปเจอกับหลวงพี่องค์หนึ่งชื่อหลวงพี่ฐานะ แกนอนคืนละสองชั่วโมง แล้วก็นั่งเพ่งเทียนตลอด ไปบิณฑบาตด้วยกันเนี่ยพออาตมาคิดอะไรแกรู้หมดเลยอยู่ อาตมามองดูนกคิด วันนี้มันอิ่มหรือเปล่านะแกบอกว่าเรื่องของนกก็เรื่องของนกทีนี้มายุ่งอะไรด้วย เขารู้อยู่ อาตมาเออมันมีจริงแฮะ เพื่ออาตมาเนี่ยแกเรียนธรรมะแกสามารถเกณฑ์ลมเกณฑ์ฝนได้ก็เห็นชัดๆเลยบอกว่าเดี๋ยวประมาณสักไม่เท่าไหร่ฝนตก นะ พอสักพักตกจริงๆอยู่เนี่ยมันมีจริงอยู่เขาเรียกว่าอุตริมนุสธรรมแปลว่าธรรมอันยิ่งของมนุษย์ซึ่งมนุษย์ธรรมดาทั่วไปไม่มีต้องฝึกด้วยสมาธิด้วยฌานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะมีได้ แต่ถ้าหากว่าไม่มีแล้วไปหลอกเนี่ยก็จะเป็นอาบัติถ้าเป็นพระนะถ้าเป็นโยมก็ มันไม่มี ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเดี๋ยวนี้โยมต้องต้องฟังหูไว้หูนะโยมนะเดี๋ยวนี้มีพวกอะไรอะพวกสแกนกรรม <laughs> ดีลิทกรรมโอ้โหมันดีลิทได้ด้วยนะกรรมตอนนี้ เออดีเหมือนกันฮะ ตอนก่อนหน้านี้หมอปลายทำนายบอกว่าขวานทองของประเทศไทยมันจะโดนสึนามิหายหมดเลย ตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> เนี่ยเพราะว่าคฤหัสถ์เขาไม่มีไม่มีศีลบังคับไงเป็นพระไม่ได้ นะเป็นพระไม่ได้ ฉะนั้นเขาเรียกว่าอุตริมนุษยธรรมโยมเข้าใจคำนี้นะอุตริมนุษยธรรมแปลว่าธรรมอันยิ่งของมนุษย์ไม่ใช่ว่ามนุษย์ไม่มี มีได้แต่ว่าต้องฝึกต้องฝนนะเขาเรียกว่าเป็นอริยมรรคอริยผลหรือว่าเป็นฌานอะไรเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราศึกษาปฏิปทาของครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ท่านปฏิบัติท่านได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราก็ศรัทธาอยู่เราก็แล่นไปก็คือว่าเราอยากที่จะปฏิบัติได้อย่างท่าน นะเราก็ทุ่มเทปฏิบัติอย่างนั้นเลยอะไรประมาณนั้น เหมือนกับที่ พระอาจารย์ที่รูปหนึ่งที่ท่านไปศึกษากับครูบาอาจารย์ที่ ที่ท่านพาอาตมาไปกราบท่านนะ นะท่านสามารถรู้นู่นรู้นี่ได้เลยโยมก็เลยท่าน ทำให้พระเนี่ยมีกำลังใจในการปฏิบัติวิปัสสนามาก นี่คือศรัทธาโยมเพราะฉะนั้นศรัทธาเนี่ยมีลักษณะผ่องใสแล้วก็แล่นไปฉะนั้นการที่ญาติโยมมีศรัทธาโยมเนี่ยผ่องใสโยมก็แล่นมาที่นี่ นะแล่นมาว่าตะแกโยมอย่าแล่นเลยนะโยม <laughs> แล่นเพื่อตะแกนะถ้าแล่นเลยจะไปไหนก็ไม่รู้นะ แล่นมาที่นี่หรือว่าแล่นไปสู่พระรัตนตรัยอย่างนี้เป็นต้นนี่คือลักษณะของศรัทธาเพราะฉะนั้น ความศรัทธาเนี่ยมันเป็นความมันเป็นความเชื่อเป็นความดีงามในตัวมนุษย์โยมที่สำคัญมากเลย ความศรัทธาอะไรอะไรก็ตามแต่พุทธศาสนาให้สอนคือศรัทธาในตัวเองโยม แม้ว่าโชคชะตาจะโหมกระหน่ำเราโบยตีเราแม้ว่าเราจะพ่ายแพ้ไม่รู้กี่ครั้ง แม้ว่าเราจะล้มเหลวไม่รู้เท่าไหร่ก็ตามแต่โยม ไม่มีใครสั่งให้เราหยุดเดินได้นอกจากตัวเราเองสั่งให้เราหยุดเดิน เพราะฉะนั้น